หลายคนบอกว่า DownPerm ไม่เหมาะสำหรับเมืองร้อน คนแรก ทำ DownPerm อีกคนนึงไม่ทำ DownPerm มันจะเห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจน ชอบบอกว่าเวลาที่ออกจากร้านตัดผมทำผมอะไรก็ตามแต่ พอออกเสร็จปุ๊บอ่ะวันนี้หล่อหล่อวันนี้แหละหล่อวันเดียวนี่แหละ หลังจากที่เราสระผม เราก็จะไม่ได้ทรงผมแบบนั้นแล้ว ไม่รู้จะซ้าย ไม่รู้จะขวา ไม่รู้จะหน้าจะหลังในทีนี้ ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ ถามว่าเราก็เลยได้ทรงผมแบบนั้นแค่วันเดียว นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำ DownPerm วันนี้มาไขข้อสงสัยกับ DownPerm นะครับ หลายคนบอกว่า DownPerm ไม่เหมาะสำหรับเมืองร้อน ยังไงครับทำไมไม่เหมาะครับ เราทา DownPerm ไว้ตลอดเวลาเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราทา DownPerm ไว้แค่ณช่วงเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ให้ตัวยามันทำงาน พอตัวยามันทำงานแล้วผมเรา มันจะเรียบลง มันจะทำให้ผมของเราอ่ะ ดูเรียบร้อย ใช่ มันดูเรียบร้อย คนแรก ทำ DownPerm อีกคนนึงไม่ทำ DownPerm มันจะเห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจน มันมีความเป๊ะ มีความพอดี มีความละมุนมากขึ้น DownPerm มันคือการที่เราทำทั้งด้านล่างและด้านบน อย่างเราแสก เราแหวก เรายก เราทำเพื่อ เป็นกึ่งสำเร็จรูป เพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เวลาที่เราไปใช้ชีวิตเองอยู่ที่บ้านของคุณ ตื่นไปทำงานเป่าผมอ่ะข้างล่างเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไร ข้างบนมีแสกไว้ให้แล้ว มีทั้งตัวยกไว้ให้แล้ว คุณก็แค่เป่าๆ จับๆนิดหน่อย จากนั้นมันก็จะเป็นทรงอย่างที่คุณต้องการ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำ DownPerm หรือถ้าคุณไม่ชอบ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคนที่ทำ DownPerm แล้วเขากลับมาทำซ้ำ เพราะว่าเขารู้สึกว่าชีวิตเขาง่ายขึ้น และเขาก็ชอบด้วยครับ